สวัสดีค่ะ วันนี้เดือนจะพามาทำแซนด์วิชในรูปแบบสี่เหลี่ยมนะคะ โดยใช้ แซนด์วิชไข่เจียวนะคะ อันนี้จะเป็นมายองเนสนะคะ มายองเนสเราจะใช้ยี่ห้อเบสฟู้ดนะคะ เราก็จะทาไปที่ขนมปัง ทั้งสองแผ่นนะคะ ทาให้ทั่วนะคะ การตัดแซนด์วิชนี่เรามีหลายรูปแบบนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำรูปแบบสี่เหลี่ยมให้ดูก่อน ถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็จะวางผักลงไปค่ะ แล้วก็วางมะเขือเทศนะคะ วางลงไป เสร็จแล้วเราจะวาง ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวของเรา ไข่เจียวบางทีมันแผ่นใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็พับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ พยายามพับให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ให้มันอยู่ในขนมปังของเราได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทาซอสมะเขือเทศ ให้ทั่วไข่เจียวของเราค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ประกบนะคะ ขนมปังลงไป เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กลัดไปที่มุม อยู่ตรงกลางๆหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดแบ่งให้เป็นสี่ส่วนค่ะ ก็มาจัดใส่จานหรือว่าใส่กล่องให้สวยงามนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นการตัดแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะโชว์ ผักสีเขียว มีสีเหลือง สีแดง สวยงามนะคะ แบบนี้ ง่ายๆ แพ็คกล่องก็ได้นะคะ ก็ เอาไปลองทำดูนะคะ เราจะจะมีอีกหลายรูปแบบ แล้วก็เดี๋ยวจะมารวมเป็นคลิปใหญ่คลิปเดียวค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถูกใจฝากกดติดตามช่อง DuEasy ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ